สวัสดีค่ะ พี่พี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ
Morning
หัวหน้ากรุ๊ปทัวร์ค่ะ <laughs> ยายและเจมาลา
กรุ๊ปทัวร์ทำหน้าที่เยี่ยม
นะคะ
ทำไม่นั่น
มาก
ทำหน้าที่
แล้ว
เลย
เยี่ยมมากนะ ชมชมค่ะ
ดีดี
ไม่ถ้าไม่มาแย่เลยนะงานเนี้ย
นี่ค่ะ
ถ้าไม่มาแย่
นะไม่มาแย่เลยใช่ไหมคะ
ก็ใช่เด้
แย่จริงป่ะ
แย่จริง
เนี่ยเราเขียวกับแดงครับชมพูตัดกันนะ
อ่ะเขียว
ฝ่าย
อันนี้
ฝ่ายกำกับคิวเพลงเออมันก็ต้อง
เออว่าไป
ทุกอย่าง
นั่นเด้เออ
<laughs> ทุกอย่าง
ไม่
นะ
แล้วเฮีย
ถ้าไม่มีจุ๋มนี่ก็
ค่ะ
เฮียเขามีเฮียเขามี
แย่เลยนะ
ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยจะเดิน
ลูกเล่นลูกชนด้วย
ทำหน้าที่ดีเจ
ไม่สะดวก
เนี่ย
ได้ดีมาก
นะ
ค่ะอันนี้
ดีเจแล้วก็มีลูกเล่นลูกชนดีอะค่ะเนี่ยอ
อ่า
เออ
ย่างนี้แหละค่ะ
พอได้ไหมพอได้ไหม
แล้วเฮีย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 เอี่ยมกำลังชม
ใช้ได้ค่ะ
อืม
น้ำโขงอยู่ค่ะ
ชมน้ำโขง
นี่
อ๋อเหรอคะ
นี่ฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้นคือฝั่งลาว
นี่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 ถ่าย
ค่ะ นี่
เนี่ย
นี่ค่ะ
เนี่ยกำลังเดินเดินเดินชิวๆ
นี่ค่ะ เดินเดินชิวชิว bye bye ฮัลโหลฮัลโหล
เออชิวๆ
你好你好
โอ้โห หลายภาษา
เห่าห้องห้อง
你好
หนูคนแถวนี้ละค่ะ
你好xin chào 你好 xin chào မင်္ဂလာပါค่ะ
โอ้โห ยิงหลาย
หลายภาษา
หลายภาษาเลย
อะไรภาษารวมรวมกัน
เป็นกะลาบาต้องไปพูดกับไอโม
เออใช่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 ต้องพูดกับโม นู่นค่ะฝั่งนู้นฝั่งลาวนะคะชาวบ้านเขาแตกตื่นว่าเขานอนตื่นกันสิบโมง
เขาตื่นเพราะพวกเรานี่แหละ
你好 xin chào โซสเดสดา
ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวนะคะ
อ่ะโซสเดยสบายดีสวัสดี
หุ้ยอันนี้เขมรแล้วพี่
โซสเดยก็เขมรแล้วก็สบายดีลาวแล้วก็
เออ
เออ
สวัสดีไทย
อาจารย์เป็นอาจารย์นี่ต้องมีหลายชาติ
เออ เออพี่พี่แล้ว
เออ Selamat siang Selamat datang ค่ะอินโดนีเซียแล้ว Selamat datang
อินโดนีเซียนะคะ แล้วแล้วเออคำอะไรนะเวียดนามค่ะเวียดนาม
เขมร เวียดนาม
เอาเลยโอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเวียดนามอะไรอ่ะ อ๋อ xin chào ค่ะ xin chào
อ๋อซินเจ้าเหรอคะ
เหรอ
อ่าแล้วก็จีน 你好
อ๋ออุ้ยทำไมพูดเหมือนภาษาจีนเลย
เออนะ
อ๋อเมียนประไดขแมยายยายขแมมันบ้านบัตรคเนียหมดเขมร
นะ นะคะแม่ และอันนี้ภาษา ภาษาจีนต้องคุยกับทางนี้ค่ะอันนี้
นี่เห่านี่เห่า
อันนี้ต้องคุยกับทางนี้หนีห่าว
เจ้า
เขมรคุย
ห่าวห้อง
อัน
กันรู้เรื่องไหมคะเขมรได้เลยค่ะ
ห้อง อ๋อก็ไม่ได้นะคะ
นี่เห่าเจ้าอัน
พูดเขมรยายเขมรบาน
แล้วแล้วจีนตอนเช้าพูดยังไงอะเฮีย
ใหญ่
อ่า
ฮะ
จีนเช้าพูดยังไงสวัสดีตอนเช้า
นี่เห่าไง
นี่ห่าวนี่ห่าวมา
เฮ้ยของเขาของ
เจ้าเจ้าอันเจ้าอันคือสวัสดีตอนเช้านี่เห่าก็เหมือนกันเป็นคำทาน
นี่ห่าวมา อ๋อเจ้าฮัน เหมือนกันเนี่ยอ๋อตอนเนี้ยไปจีบครูจีนอยู่
เออ
อ๋อ
หาเลย
เป็นอย่างที่เขาว่าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่อีกนะ
เป็นอย่างที่เขาว่าใช่ป่ะ
เปล่านี่หนูแซวหนูไม่รู้เรื่องหนูแซวขอโทษนะคะอันนี้แซวเล่นค่ะ
บังเอิญจะเข้าเรื่องจริง
เพราะว่า
บังเอิญจะเข้าเรื่องจริง
ไม่ใช่เผอิญว่าเฮียเยี่ยมตอนนี้โสดอยู่ไม่มีแฟนค่ะ
อ๋อ นี่ แล้วไม่เดี๋ยวไปอยู่เมืองทองจะใกล้โรงเรียนสามใจครูจีนเยอะค่ะ
เขาเขา
อ๋อ
เออเดี๋ยวเราจะเป็นสมาชิกบ้านเดียวกันแล้วค่ะ
อันนี้ อันนี้อันนี้ขอโทษนะคะจะปฏิเสธไหมคะ
ไม่ครับ
อ่า
ไม่ต้องไปเสร็จแล้วแต่การกระทำ
ไม่
เสียงดังมากดังมาก
ไม่หรอก
ดังมาก
ดัง
ดังปกติ
เวลา
ไม่เป็นไรหรอก
ผมก็พูดเสียงดัง
เพราะว่ารุ่นนี้ต้องดังถ้าไม่
เรา
บางที
ดังนี่มีปัญหาแน่
ไม่
ใช่ใช่ใช่
รุ่นนี้ถ้าไม่ดังก็คือดับเลย
ใช่
เออใช่ดับเลยใช่
ดับเลยค่ะ
เดี๋ยวต้องรอเจ๊ตุ่มมาสมทบหน่อย
ใช่ นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่
นอนนอนอยู่
แต่เรา
อย่าไปปลุก
หูอย่างนี้ต้อง
อย่างอย่างผมบางที
มัน
หูอย่างนี้ต้อง
พูดแต่บางคนก็ไม่
อ่ะ
ตะเบง
ไม่รู้นึกว่าทะเลาะกับใคร
พี่ถือไว้ เดี๋ยวหนูจะชมวิวพี่
โอ้
เสียงเรา
ให้หนู
ใช่
มันใช้สะพาน
ถือไว้
มันเป็นอย่างเงี้ย
ปลายจนเคยนะมันเนี่ย
นี่
ฝั่งนู้นค่ะฝั่งลาว
นี่อัดไว้ใช่ไหม
แล้ว
ใช่ค่ะวิดีโอค่ะพี่ไม่ต้องไปโดนกันเลยนะคะเดี๋ยวให้จุ๋มดูหน่อยนะคะ
คนอยู่สะพานปลาอย่างคนอยู่ใกล้โรงน้ำแข็งอย่างไม่มีพูดเสียงเบาอ่ะ
อ๋อใช่
ถ้ามันเคยบางทีนึกนึกที่นึกไปเลยนะ
ไม่หรอกค่ะครูคุณครูก็พูด
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
เสียงหนักเพราะว่า
อ่า
สวยค่ะ
คือเบาไม่ได้สู้กับเด็กไม่ได้ค่ะ
เออเออใช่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 
แล้วก็ความ
อืม
ตอนนี้เราตั้งวง
เคยชินบางทีเผลอนะคะ
ตั้งวงกัน
สมมุติว่าเออเรา
ตั้งแกง
สัมมนา
อยู่กันแบบนี้ทำไม
ตั้งแกง
ตั้งวงแก๊ง
เราต้องพูดเสียงดัง
ตั้งวงแก๊ง
วง
มันเคย
วงอะไรจะจั่วไพ่
วงอะไร
ทำเป็นหยิ่งดังๆอ่ะเราต้องดังตลอดเวลาน่ะกับเด็ก
จะจั่วแล้วเนี่ยแม่เนี่ยครบถ้วนเลย
มันก็เลยชินแต่เดี๋ยว
แกงแกงเอาเรื่องจริงมา
แก๊ง
นี้เริ่มเริ่มแล้วว่า
นินทา
เออ
เผลอตัว
ตามที่เขาพูด
พอเผลอตัวปุ๊บก็เออเราพูดดังไป
ตามที่เขาพูดขอบคุณค่ะ
แต่พี่สาวก็จะเสียงดังเป็นอาจารย์ก็เสียงดังข้างล่างอ่ะเออ
ดังค่ะไม่ดังไม่งั้นสู้เด็กไม่ได้หรอก
เพราะว่า
เด็กสี่สิบห้าคนค่ะในห้องเผลอตัวจะดูดอยู่เรื่อย
นี่ขอโทษนะคะสีท่านสามท่านเนี่ยจ้าบมากเลยค่ะลองลองไปยืนอยู่ด้วยกันหน่อยได้ไหมคะ
คนคนเป็นอาจารย์อ่ะ คนเป็นอาจารย์อ่ะต้องเสียง
เอาเอา
เราไปยืนอยู่ด้วยกันหน่อย
ดัง
เสียงดังนี่
ได้ไหมคะ เนี่ย
พี่เปี๊ยกสีเขียวมาขึ้นสีแสด
เออ
เออ ต้องสีเขียวจ้ามากจ้ามาก
ขอ ขอโทษนะคะสามท่านเนี่ยโอ้โหดูสีนะคะสีสันสดใส
ไม่ยอมแพ้กันค่ะไม่ยอม